สวัสดีค่ะทุกคนขณะนี้รถมาดามติดโลมนะคะ เดี๋ยวรอผู้ใจบุญนะคะ มาช่วยมาดามนะคะ ทางนี้เลย ผู้ใจบุญมาแล้ว เสียงต๊อกมาแล้วนะจ๊ะ ทางจะเรียบร้อย โดนดูดเรียบร้อยเลยจ้ะ ขณะนี้ยังออกไม่ได้นะจ๊ะ โอ้โห อะไรมันจะหาหรือโหดปานนี้จ้ะ ผู้ใจบุญมาแล้วจ้ะ
สามสิบทุ่มนะเจ๊นกสบายยังยา
อืม
สองสามคนสอง
อืม อืม
ไวไว ให้นกปีนให้นะ
อืม
ปีนทำก็ มันจะทุ่งไหมเนี่ยนก
เอาได้เท่าไหร่เอาหมดเลย
ไม่น่าหมด ไม่แบ่งลูกค้าเหรอ
แบ่งลูกค้า
ทุกวันเขาไม่เชื่อ
ดู แล้วเราก็
ทำลายสถิติซะแล้วนกเอ้ย เขาสองคนหกสิบ ว่าแล้ว
พ่อปู่แม่ย่าไป สี่คนสามคนตันนะเดี๋ยวคอยดูนะ อ่ะเขาได้ป้าโอไปคนหนึ่ง
ปานกลางฉันมีได้ มีได้ยี่สิบกว่าถุงปะเนี่ย แต่พอได้ไม่รอจับถุงโลอยู่พะนะ มีขึ้นลงไม้ไปเลยสู้ๆกัน ใครกับมาตรงแบกแบกเหรอ
โอ้ว่าพออีโห
โอ้ค่อยกับใครเลยเนี่ย
โอ้ฟีดนี่มันแม่มันไข่หอยเขาได้
อืม บ่ได้โอ้โห